อ่ะ Where you go? Where you go? Where you go?
โคราช
ฮะ
โคราช
ไปทำอะไร
กินส้มตำ
เนี่ยเอ้ยไม่ใช่
ทะเลอะไรล่ะ
ดูทะเลทะเล
เมื่อ2-3 วันก่อนอ่ะเธอบอกว่าจะถึงสนามบิน8:30
โอ้
วันนี้เราก็เลยออกจากบ้าน7
เราบอกว่า
โมง
อ่า
ไม่ใช่
บอกให้มาถึงเราอ่ะ7
ไม่ใช่
โมง
วันก่อนไม่ได้พูดอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ เออเอ้า
อะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรอ่ะมาใครอ่ะทำอะไรอ่ะนะมาใคร
อะไร อะไร ไหนครับ
ฮะ
ไปไหนฮะ
ไป ภูเก็ต
อืม โอเคครับแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องก่อนนะมาทันเวลาพอดี เราลงสนามบินแล้วนะฮะแล้วก็ไปกิน ติ่มซำซุปเปอร์ติ่มซำแล้วก็มาแวะ จิบกาแฟก่อนที่จะ ขึ้นเรือนะที่ร้านสีคาม นี่อยู่ที่ท่าเรือ อ่าวพร้าว
อ่าวปออ่าวปอ
แล้ว อ่าวเหรอ บ๊ายบายหน่อย นนท์ บ๊ายบาย
น้ำถ่ายเห็นตัวปลา